วันนี้ย่าจะพามาชมสวนหลังบ้านของย่านะจ๊ะหลานๆ
อันเอยไปดูสวนหลังบ้านย่าเราไหม
ไปไปไปงั้นไปกันเลย
สวัสดีจ้าหลานๆ
สวัสดีค่ะคุณย่า
พร้อมหรือยังจ้าหลานๆ
พร้อมแล้วค่ะ
เฮ้ยเป็นนกกิ้งกือ นี่หลานๆรู้ไหมว่าทำไมกิ้งกือถึงหดตัว นั่นก็เพราะว่ากิ้งกือกำลังตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งก็คือการสัมผัสยังไงล่ะ สัตว์จะมีประสาทสัมผัสอยู่บริเวณผิวหนัง ดังนั้นเมื่อได้รับการสัมผัส ระบบประสาทกับระบบกล้ามเนื้อจะทำงานประสานกันและแสดง อาการตอบสนองต่อสิ่งเร้า
มีเด็กคนหนึ่งจูงหมาไปเดินเล่นที่สวนหญ้า และหมามีอาการกระหายน้ำ เพราะเจออากาศร้อน
รู้ไหมทำไมโคล่าถึงกระหายน้ำ เพราะเจ้าโคล่ากำลังแสดงพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งเร้าที่ว่าคืออุณหภูมิไงล่ะ ทำให้มีอาการเหนื่อย หายใจแรง มีน้ำลายไหล นั่นเพราะว่าเจ้าโคล่ามันกำลังระบายความร้อนทางร่างกาย ทั้งทางเหงื่อและการหายใจ ทำให้เสียน้ำไปมาก มันจึงต้องการกินน้ำเข้าไปเพื่อทดแทน
สัตว์ไวต่อการรับความรู้สึกและตอบโต้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นรอบตัว เช่น แสง อุณหภูมิ น้ำ การสัมผัส เรียกว่าสิ่งเร้า ส่วนพฤติกรรมหรืออาการที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตแสดงออกหรือปรากฏให้เห็น เมื่อถูกสิ่งเร้ามากระตุ้น